มาเล่าเรื่องดราม่าหุ้น STARK กันนะครับ หุ้น STARK เนี่ยเป็นหุ้นที่ทำการ อาร์ ที โอ ก็คือ Reverse Takeover มาจากหุ้นที่ชื่อว่า เอส เอ็ม เอ็ม นะครับ เป็นหุ้นผลิตสิ่งพิมพ์นะครับ ซึ่งการ Reverse Takeover เนี่ยใช้เงินลงทุนประมาณ สองพัน ล้านบาท โดยการออกหุ้นเพิ่มทุนอีกประมาณเกือบ สองพัน ล้านหุ้นครับ จาก Takeover ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยก็เอาบริษัทที่ชื่อว่า f e l d o t International ประเทศไทยนะครับ เข้าไป list แทนครับ ซึ่ง f e l d o t เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำสายไฟครับ บริษัท f e l d o t เนี่ยเป็นบริษัทที่มีกำไรมาตลอดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นปีที่ Take Over เข้าไปเนี่ย f e l d o t มีกำไรอยู่ทั้งสิ้น หกร้อยแปด ล้านบาทครับ น่าสนใจก็คือว่าตั้งแต่ STARK list เข้าไปนี้นะครับ กระแสเงินสดสุทธินะครับเป็นติดลบมาตลอดปี หกสาม หกสี่ หกห้า กระแสเงินสดติดลบตลอด ไม่ว่าจะกู้หุ้นไม่ว่าจะกู้ธนาคารมา หรือไม่ว่าจะไปออกหุ้นกู้ หรือแม้กระทั่งการเพิ่มทุน พี พี ก็ตามเนี่ยกระแสเงินสดของบริษัทนี้ก็ติดลบตลอดเวลาครับ เมื่อเราลองเจาะลึกลงไปดูที่งบของบริษัท f e l d o t International นะครับ จะเห็นว่าลูกหนี้การค้าสุทธิเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีลูกหนี้การค้าสุทธิอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ แล้วก็มีสินค้าคงเหลืออยู่ที่ สามพันหกร้อย ล้านบาทครับ แต่ว่าพอถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ลูกหนี้การค้าสุทธิเพิ่มขึ้น สิบ เท่าครับ ประมาณ สิบ เท่า เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ ในขณะที่มีสินค้าคงเหลือเนี่ยแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองครับ ก็ต้องสงสัยว่าลูกหนี้การค้ากับปริมาณสินค้าคงเหลือเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะมาก อันนี้เนี่ยเขาเอาอะไรไปขาย แล้วมันมีลูกหนี้การค้าเกิดจากกิจกรรมอะไรกันแน่ครับ ใช่ขายไฟใช่ขายสายไฟจริงหรือเปล่าครับได้อยู่อย่างหนึ่งคือว่าเงินสดที่บริษัทได้ไปเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปทำในกิจกรรมที่เป็นการขายไฟฟ้า เขาไปทำในกิจกรรมลงทุนอย่างอื่น แล้วก็การลงทุนนั้นมันผิดพลาดไม่เป็นไปตามแผนครับ เรื่องมันก็เลยล่มอย่างที่เห็นนี่แหละครับ กองทุนก็ไปลงทุนเพิ่มทุนกันเยอะนะครับ ซึ่งแม้กระทั่งก่อนที่จะปิดก่อนที่จะ เอส พี ไปไม่นานนะครับ บริษัท K Security ก็ยังมาแนะนำซื้ออยู่เลยนะครับ โดยให้เป้าหมายที่ประมาณ ห้า บาทครับสำหรับการลงทุนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าลงทุนเพียง สองพัน ล้านบาทเท่านั้น สามารถทำให้บริษัทใหญ่เติบโตได้ถึงหลายหมื่นล้านนะครับ ก็ถือว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้ยังคุ้มหรือเปล่าครับเวลาลงทุนในบริษัทนะครับ ต้องศึกษาข้อมูลอย่างดีนะครับ แล้วก็ไปดูกระแสเงินสดนะครับ เพราะว่าเราต้องซื้อสดงดเชื่อเบื่อทวงนะครับ อย่าให้มีลูกหนี้การค้าสุทธิเยอะเว่อร์เกินไปนะครับ แล้วก็ถ้าบริษัทที่ short ตลอดเวลาเนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงครับ รวยกว่าย่อมดีกว่าครับ